สบายดีพี่น้องสวัสดีค่ะฟังล่าฟังไทยอะไรกันต,ต่างประเทศเด้อพี่น้องพี่ดีตอนทักขอดูสองยูทูบสาวลาวคนอินดี้มีหลายคนอยู่นอถามมาว่าจากตัวเมืองนครไก่ซ้อนสวานสเขตออกไปบ้านยางซูมไกบ่บ่อนคนว่ะประมาณ12ลักว่นเลียงหัวเบา สิบสองลัก,กว่ะสิบสองสิบสามกิโลเลยพี่น้องเนอะสิบสามลักหรือว่าสิปะขี่รถประมาณสักปาน,านหนึทีเนาะพี่น้องรถบริษีตแบบว่าถนนโล่งอะนะทุกคนคลิปคลิปวิดีโอนี้ฮัสิีผ้าพี่น้องมาเบิ่งแบรบรยากาศตามถนนทางกลับบาา้านเฮาเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือเฮาอยู่ในตัวเมืองเลยพี่น้องอันนี้เป็นตัวเมือง อันนี้เป็นโร่งนังเก่าแมนเบลเลงนี่นะคือว่าโร่งนังเก่านะนี่นะนี่เนี้ยนี่นี่พี่น้องทีนี้เนี่ยพี่นี่เป็นโร่งนังเก่านี่ตึ๊กอันนี้ก็เป็นสมัยโบราณนะพี่น้องตึ๊กสมัยเก่าแล้ววนตึ๊กตึ๊กตอกเก่าเลี่น้องตึ๊กแต่ฝรั่งกหละยฝรั่งก็มว่าพวกข้องกุละพี่น้อง นี่นนะนี่นอันนี้ก็เจออย่างเงีเราจะเลิ่ญนนี่นี่นะเออยดนี่ะเออยืดดเนาะยังไปแกนกเออเนศาสรบางอกกับินดามานี่ก็ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศอยู่ในถนนทางกระบะหน้าไปดองเบิ้งอย่าจุตกใจเลยไปดองเดยอ,อย่าหยาดได้เด็กเก่าๆไปดองสลิงมาบรรยากาศดีเพิ่นมาสลิงนะ่ะเพิ่นเที่ยวจนสิ้นไปดองคอยกันยาดกันได้กวามมื่นอนนะ่ะสลิงเราไปรัดเที่ยวจนสิน้น จบอกว่าเออนี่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 ทุกคนอันนี้เป็นโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในแขนสวร้าเขตนี่ได้โครงมอแขนสวบ้เขนไปอโรงโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในตัวเมืองนครไทรโนตอือสลิงบ้า วามีรดนใหญ่ก็โอเคนะเหมอนแบบปนเมารีนน้องคีเลยตะรดนจักเหมือนปะ โกงพี่น้องขาเาลงมาทางนี้จะเป็นไปตลาดใหญ่เนาะตลาดใหญ่เนอ เซนนี่นะุงผงามเนาะเรีนแล้วพ่นากถ่าหงารเดินางนะคะแบอาหารคลายคล้องชํำพี่นาผลิงคนจื้อคล้องใจยังว่าท่านละออกไปนอกเมืองอยู่ด้วพี่นนองยังอยู่ใน ตัวเมืองอยู่เนาะตอนนี้อยู่ทางเขาแดกเงินพี่น้องเลยหนึ่งพันบาทได้หกแสนสี่สิบห้าพันเนาะแดกน้ำเมฆะบนเลยเขาหันแดกเตียนซะเพระาะว่าอยู่บ้านเขาก็จะไล่เด็ดตามนะพี่น้อง Sim, sim.

พ่อเจ้าเก็บไว้ยังสมีเด้อมาทมิ่นี่ก็เพื่อกำลังใจให้ในน้องพี่นอ้องกดไลค์กดแชร์กันดิค่ะควาเรื่องความสร้างยังกว่าใต้เรื่องน้องเด้อ <c oughs>